อัปเดตใหม่จาก POSPOS รองรับการใส่ชื่อสินค้าได้หลายภาษา คุณเคยประสบปัญหาพนักงานต่างชาติอ่านชื่อสินค้าบนหน้าจอไม่ออกไหม วันนี้ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป การอัปเดตใหม่ รองรับชื่อสินค้าหลายภาษา ออกแบบมาเพื่อร้านค้าที่มีพนักงานหลากหลายเชื้อชาติโดยเฉพาะ เพื่อให้การทำงานราบรื่นกว่าที่เคย ร้านค้าสามารถกำหนดชื่อสินค้าได้มากกว่าหนึ่งภาษา โดยจะแสดงบนหน้าจอขายตามภาษาที่พนักงานเลือกใช้ทำให้พนักงานทุกคนเข้าใจสินค้าได้ทันที ลดความผิดพลาดและเพิ่มความรวดเร็วในการให้บริการ มีวิธีการตั้งค่าง่ายๆ เข้ามาที่หน้าสต็อก กดเลือกสินค้าที่ต้องการเพิ่มภาษา กดเพิ่มชื่อสินค้า จากนั้นใส่ภาษาตามที่ต้องการ เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาพม่า เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลย เมื่อบันทึกเสร็จแล้วให้มาที่หน้าขาย กดตั้งค่ารูปแบบการแสดงผลที่แถบเมนูด้านบน กดเปิดการแสดงผลชื่อสินค้าแบบเต็ม ข้อมูลชื่อสินค้าจะพร้อมใช้งานทันที ช่วยลดอุปสรรคทางภาษา ทำให้การทำงานง่ายขึ้น ยกระดับประสิทธิภาพของร้านค้า ร้านค้าได้สนใจใช้งานระบบ POSPOS แบบนี้ สามารถติดต่อทีมงานได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ